สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพชรกสิมาเว้าประสบการณ์ของเจ้าของในการโมโหค่ะ ก็คือ ตอนอยู่บ้านพักตากอากาศเนาะค่ะ เพชรกะใช้เวลาในการอยู่กับครอบครัวค่ะ แล้วก็เพชรก็อยากมางานเลี้ยงกับหมู่เพชรก็บอกแฟนว่า มาส่งฉันแหน่วันเสาร์ เฮามานอนวันศุกร์เฮามานอนบ้านวันศุกร์แล้ววันเสาร์เฮาจั่งกลับนะคะ อยากมาปาร์ตี้กับหมู่วันเสาร์ค่ะ summer party สามีก็บอกว่าบ่ไปบ่ไปก็ซะ อันบาดที่นี่เพชรก็เลยบอกสามีโอเคกะซั้นไปส่งบ้านฉันแหน่บ้านหมู่ฉันแหน่บ้านเพื่อนจินๆแหน่ฉันสิไปอัปโหลดคลิปเนาะค่ะ สามีบอกว่าโอเค เดี๋ยวไปส่งพวกฉันกับลูกสิไปซื้อกับข้าวว่าซะเขาก็เลยไปส่งเพชรบ้านหมู่ค่ะ เพชรก็คิดว่าโอ้อีก1 ชั่วโมงเขาต้องกลับมารับเพชรแน่เลยจั่งซี้นะก็เลยฟ้าวอัปคลิปอัปโหลดโน่นนี่นั่นก็คือฟ้าวแรงเพราะว่าเป็นแบบว่าบ่อยากให้สามีท่าโน่นนี่นั่นเนาะเวลาเราเฮ็ดหยังเราก็บ่อยากเป็นภาระของเขาค่ะ ก็ฟ้าวอัปโหลด อัปโหลดสักพัก1 ชั่วโมงผ่านมาก็โทรมากริ๊งกริ๊งฉันอยู่บ้านสิเอาหยังอยู่บ่อยู่บ้านว่าซั่นโอ้ยเพชรของขึ้นเลยค่ะทำไมต้องกลับบ้านทำไมต้องกลับบ้านกลับบ้านคือบ่บอกฉันบ่กะซั้นฉันก็เอาผ้ามาซักอยู่บ้าน ฉันก็ต้องมาเอาผ้าเอาโน่นเอานี่มาอัปโหลดอยู่บ้านสิบ่ดีกว่าเหรอเฮาก็คิดเนาะก็คือโมโหจั่งซี้บาดทีนี้หมู่เพื่อนจริงๆก็สิเข้ามาออสโลแม่นบ่คะมาส่งเค้กเพชรก็เลยบอกว่าหมู่ชวนเพชรถ้างั้นแกก็ไปกับฉัน ไปส่งเค้กที่ออสโลเพชรก็เลยตัดสินใจโอเคไปไปไปมาเพชรก็เลยเปลี่ยนใจโอเค ไปถิ่มฉันอยู่ Outlet เดี๋ยวให้สามีมาหับขากลับจะเสร็จเนาะที่นี่เพื่อนก็เลยไปส่งอยู่ Outlet ค่ะโอ้ในตอนนั้นก็คือโมโหเลือดขึ้นหน้าค่ะซับกระจายเลยค่ะ เห็นหยังก็ยิบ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 บ่กี่โตกับพันกว่าโคนจังซี้บ่สนราคาค่ะ ซื้ออย่างเดียวจังซี้โมโหแฟนใช้เวลาในการช็อปประมาณ15 นาทีแฟนก็มาหับค่ะ พอมาหับแล้วเพชรก็ขึ้นรถเนาะค่ะ เพชรก็ยังมึนความมึนของเพชรอะอารมณ์ของคนสิเข้าวัยทองหรือเปล่าเพชรก็บ่รู้มันมึนเข้าแบบมึนแรงค่ะมึนแรงแล้วใช้เวลาโดนนำพอมึนแล้วก็ขึ้นรถบ่ปากบ่เว้ากับสามีนั่งเฉยจั่งซี้ค่ะนั่งเฉยพอถึงกระท่อมเนาะค่ะสามีก็เลี้ยวรถเข้าจอดจั่งซี้เพชรก็เปิดประตูสิบ่ซอยเขาถือของเด้อ เปิดประตูออกมา เห็นรถคันหนึ่งตีมาจอดปาดหน้าเพชร เพชรก็เหี่ยมโมโหรถไผว่ามาจอดที่กระท่อมเฮาจังซี่นะ หมู่เปิดประตูออกมาก็คือหน้ามืดจนบ่เบิ่งว่าเป็นรถไผจังซี่หมู่เปิดประตูออกมาอ้อดีใจมากอย่างใหญ่ค่ะ ก็คือสามีกับหมู่พากันเซอร์ไพรส์เพชรเนาะค่ะเนาะพอเพชรนี่ ถามอยู่เรื่อยว่า เออ เขาไปเที่ยวไสปกติหมู่ครอบครัวนี่เขาสิไปเที่ยวนำกันตลอดหน้าร้อนจังซี่นะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลังจากโควิดเขาก็บ่มีเวลาเจอกัน พอได้มาเจออีกเทื่อก็มีความสุขสุขสนุกสนานคือเก่าค่ะ เพชรก็เลยพาเด็กๆกับหมู่ลงไปทะเล ส่วนผู้ชายก็เฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะก็เฮ็ดให้ความโกรธนั่นหายไปค่ะ แต่ว่าเพชรต้องไปนอน 15 นาทีเพื่อที่จะทำลายความโกรธความโมโหนะคะ นั่นแหละค่ะ มาเบิ่งค่ะ ว่าสภาพเพชรเป็นจั่งใดเวลาโกรธ <laughs> มาเบิ่งสภาพเพชรเป็นจั่งใดเวลามีความสุข โอเคค่ะ ไปติดตามคลิปนี้เลยค่ะ
Butter ไม่ละลายหรอก
นี่คือ butter cake เหรอ สวยว่าสวย นี่คือแม่ค้าขายเค้กนะคะ
อืม
อยากได้เค้กอร่อยต้องสั่งจริงๆ หน้าแม่ค้าก็สวยสวย
สวยมากเลย ไม่ได้
<laughs> ในที่สุดเพชรก็มาฮอด outlet เนาะค่ะ คนก็เลี้ยวแซวแซวค่ะ ไม่เป็นไร เราจะเดินช้อปปิ้งโดยที่ไม่สนใจผู้คน นี่คือ outlet ของออสโลค่ะ อยู่ในเขต Vestby เนาะค่ะ ในเมืองของบ้านพักตากอากาศเพชรอยู่ ตั้งขุดพุ่นก็เป็นที่เล่นค่ะ มาคนเดียวค่ะ ให้หมู่มาถิ่มไว้นี่เดี๋ยวสามีกับลูกก็มารับเนาะค่ะ โอ้ช่วงนี้โควิด คนจะเยอะมากไหมเฮาก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะโอ้ยข้อยคือแต่งตัวแปลกประหลาดกว่าหมู่แล้วเบิ่งชุดข้อยกับหมวกข้อย หมวกย่าทวด หมวกย่าทวด ตรงนี้เพชรเคยมาเฮ็ดคลิปเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ มาเฮ็ดคลิป อยากได้ชุดนี้ มีแต่แนวอยากได้ค่ะ เห็นร้านนั้นเห็นร้านนี้ แต่บ่มีเวลาย่างเด้อค่ะ เพราะว่าคันย่างแล้วมันสิมีแต่สิซื้อค่ะ ดังนั้นเพชรจะเล็งอย่างเดียวค่ะ ไปซื้อคือเสื้อชุดกีฬาเนาะโอ้ยเครื่องครัว เครื่องครัว เครื่องครัวนี่สวย อยากได้อยากได้ มีแต่แนวอยากได้ ผู้คนก็บ่ค่อยหลายค่ะ เป็นสิ่งที่ดีที่ผู้คนไม่เยอะ สมัยตะกี้ต้องต่อคิวเนาะค่ะ คันคนบ่หลายเฮาก็บ่ต้องต่อคิว สมัยตะกี้เขาจะกำหนดว่าแต่ละร้านจักคนจักคนต่อคิวยาวยาวเหยียดเลยค่ะ ตอนนี้ไปแบบเร็วครับ พี่น้องเรามาที่นี่เลย ไม่มีอะไรที่ค่อยชอบค่ะ เราก็จะไปต่อเด้อค่ะเด้อ ไปเบิ่งว่าร้านใดร้านต่อไปว่าเพชรสิเจอสิ่งที่ชอบไหม ไปเรื่อยๆค่ะ ไปเบิ่งร้าน Adidas ค่ะ Nike บ่ผ่านเด้อค่ะ Adidas Adidas นี่เลย ชอบมาก เห็นปุ๊บมักปั๊บจัดไปค่ะ ไซส์ M ได้หนึ่งตัว XS XS ป๊าด XS ได้สิ่งที่ต้องการแล้วค่ะ หอบอย่างเดียว หอบอย่างเดียว ฮ่าฮ่าฮ่า Kan være. Jeg skal dere prøve å svømme dit, William?
Du må gå lenger ned for å gå til der hvor de andre er.
ค่ะหลังจากที่เพชรไปช้อปปิ้งแล้วเนาะค่ะในระหว่างที่โกรธกับสามีอยู่ค่ะ ทันใดนั่นเองค่ะ สามีก็มาฮับค่ะมาฮับแล้วก็พากลับบ้านพักตากอากาศนะคะพอจอดรถปุ๊บจึงเสีย เพชรก็บ่เว้ากับเขาเลยค่ะย่างออกจากรถแล้วก็เห็นรถคันหนึ่งตีเขามาจอดข้างๆก็เลยโมโหไปตื่มรถผู้ใดมาจอดที่ของเฮาจังซี่นะ กะว่าสงสัยเขาสิมาถอยรถสุดท้ายเป็นหมู่ค่ะ หมู่เขามาเซอร์ไพรส์ อยู่มาพักในกระท่อมของเพชรโอ้ยมีความสุขค่ะก็เลยได้ย่างกันลงไปในทะเลเนาะค่ะเนาะพาเด็กน้อยไปเล่นทะเลค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ละค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ